สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการคัดยอดคัดกิ่งนะครับ ต้นองุ่นต้นนี้ที่ผมตัดไป คลิปก่อนๆนี้นะครับ ถ้าใครได้ดูก็จะจำได้นะครับ คือ ต้นนี้ตัดสั้นเลยนะครับ องุ่นต้นนี้เป็นองุ่นพันธุ์แบ็กโอปอนะครับ ซึ่งระยะ ในการตัดก็คือตัดได้สิบห้าวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับ หลังจากที่ตัดกิ่งนะครับ ยอดที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ยอดก็จะมีเยอะนะครับ ออกมาตามข้อข้อตาหรือว่าตามยอดเก่ายอดเดิมนะครับ ก็มีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีหลายยอดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา คัดยอดนะครับ คัดยอดคัดกิ่ง นี่ครับ จะเห็นว่ามันออกมาเยอะมากนะครับ จะมีกิ่งเล็กๆกิ่งใหญ่นะครับ สลับกันไป ผมก็จะมาทำคลิปเพื่อที่จะมา บอกวิธีการ ทำยังไงหลังจากที่เราตัดแต่งแล้วนะครับ หลังจากตัดแต่งนะครับ ก็ผมก็ใช้สารดอแม็กนะครับ ในการพ่นฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดนะครับ นี่ครับ สารดอแม็กนี่สามารถใช้ได้แค่เฉพาะกิ่งแก่นะครับ ถ้ากิ่งอ่อนเนี่ย ถ้าไปใช้สารดอแม็กเนี่ย กิ่งจะไหม้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เห็นยอดเขาไหมครับ เขาจะมียอดที่เยอะนะครับ ก็จะมาทำการคัดออกนะครับ เลือก ผมจะเลือกไว้ที่สองประมาณสอง สองกิ่งสองยอดนะครับ นี่ครับ จะเด็ดออกยอดที่เล็กๆนะครับ แล้วก็ใบ ใบที่หนึ่งกับใบที่สองเนี่ยก็เด็ดออกด้วยนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ ทำ <laughs> ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องโฟกัส ต้องมองกล้องไปด้วย ทำไปด้วยนะครับ นี่ครับ ต้องเด็ดออกนะครับ ยอดที่เล็กๆที่มันไปซ้อนกันอยู่ครับ ต้องเด็ดออกนะครับ เราจะเอาไว้แค่ยอดที่มันสมบูรณ์นะครับ ยอดสวย จะเอาไว้สอง สองกิ่งนะครับ สองยอดพอ เนี่ยครับ ผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูตอนเสร็จอีกครั้งนะครับ เราจะคัดไว้แค่ยอดที่มันสวยๆนะครับ แล้วก็ จะเด็ดใบที่หนึ่งใบที่สองออก ถ้า มียอดแขนง ที่ออกมาตามข้อใบเนี่ยก็เด็ดออกด้วยนะครับ เราจะเลี้ยงแค่ยอดเดียวนะครับ เนี่ยครับ เด็ดออกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้เยอะเนี่ยมันจะ มันจะเบียดมันจะแน่นกันเกินไปนะครับ ถ้าเอาไว้ เยอะมันก็จะบังแสงแดดนะครับ แล้วก็จะแย่งอาหารกันด้วย คือที่ผมเอาไว้สองยอดเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนาแล้วนะครับ ค่อนข้าง ที่จะแน่นแล้ว ถ้าเขายอดโตกว่านี้นะครับ นี่ครับ ผมทำให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็วิธีก็คือตามที่ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกครั้งหลังจากเด็ดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันครับ นี่ครับ เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คัดยอดคัดกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ บางบางกิ่งก็จะเอาไว้สามนะครับ ถ้ามันห่างๆนะครับ เอ่อกิ่งไหนที่มันตาแขนงที่มันเป็นกิ่งก้างปลาที่มันห่างๆกันผมก็จะเอาไว้สามยอดนะครับ แต่ส่วนมากจะเอาไว้แค่สองยอดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการคัดยอดคัดกิ่งหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดสั้นเลยนะครับ ตัดสั้นเลยให้ชิดกับกิ่งอาร์มกิ่งหลักเลยนะครับ เพื่อที่จะเอากิ่งเลี้ยงกิ่งพวกนี้ไว้ทำไว้เอาลูกในรอบถัดไปนะครับ เพราะว่าผลองุ่นลูกองุ่นเนี่ยเขาจะออกดอกออกผลที่กิ่งใหม่นะครับ ถ้าเราไม่มีการ ตัด ไม่มีการรีเซ็ตกิ่งเนี่ยก็จะกิ่งจะแก่แล้วก็ การแตกยอดก็จะไม่ดีนะครับ แล้วก็ลูกก็จะได้ผลไม่ดีด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้หลังจากที่เรา เด็ดยอดไปแล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยพวก บำรุง ต้นบำรุงใบนะครับ ให้เขาพวกปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือ สี่ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ใส่บำรุงเข้าไปนะครับ เพื่อให้ต้นเนี่ยส่งอาหารไปเลี้ยงยอดนะครับ ยอดจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาไว้สองกิ่งสองยอดนะครับ ส่วนใหญ่เลย นี่ครับ เดี๋ยว ต้องมาดอ อ่า มารอเด็ดอีกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมียอดที่เขาแตกออกมาทีหลังอีกนะครับ ต้องมาคอยเดินดูนะครับ ถ้ามีก็เด็ดออกนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้แค่นี้นะครับ ไว้ เอ่อ สองยอดประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไว้เยอะกว่านี้มันจะแน่น แล้วก็แย่งสารอาหารกันด้วยนะครับ นี่เลยครับ อันนี้หลังจากตัดแต่งได้สิบห้าวันนะครับ ยอดก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะเลี้ยงกิ่งนะครับ เลี้ยงกิ่งให้ได้ขนาดนะครับ แล้วก็จะทำการสะสมอาหาร แล้วก็ตัดแต่งเอาลูกในรอบถัดไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รีเซ็ตกิ่งเนี่ย กิ่งมันก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ได้มันก็จะน้อยด้วยนะครับ เราต้องมีการรีเซ็ตกิ่งหลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้กิ่งเขาเนี่ยสั้นลงนะครับ แล้วก็ให้ยอดแตกแตกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูองุ่นสายพันธุ์สกาลอตต้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูพวงที่สุกนะครับ สีสวยมาก นี่นะครับ ห่อไว้นะครับ เพื่อกันนกไม่ใช่อะไรเลย ถ้าไม่ห่อนี่เสร็จนกหมดครับ แถวนี้ นี่ครับ สีสวยมาก นี่ครับเขาอันนี้ยังสุกไม่เต็มที่นะครับ แต่รสชาติหวานแล้ว สายพันธุ์นี้ค่อนข้างอร่อยนะครับ กรอบมาก กรอบแล้วก็หวาน หวานมากด้วยนะครับ ก็คือหลังจากกินไปแล้วอ่ะ ความหวานยังติดลิ้นอยู่เลยนะครับ ถ้ากินหมด หมดลูกหนึ่งไปแล้วนะครับ ความหวานยังอยู่ใน ยังติดลิ้นอยู่เลยนะครับ สายพันธุ์นี้หวานมากนะครับ สกาลอตต้า แต่ข้อเสียคือสุก สุกยากครับ เข้าสีก็ยากด้วย กว่าจะสุกเนี่ยนานมากเลยนะครับ สกาลอตต้า แล้วก็เข้าสียากด้วยนะครับ เนี่ยครับ สีสวยมาก ต้องให้สีเข้มกว่านี้นะครับ ถึงจะแบบอร่อยเลย หวานมากนะครับ กรอบหวานมาก แล้วก็จะพามาดูพวงนี้ครับ คือพวงใหญ่มาก คือตอนที่เป็นดอกอะดอกใหญ่มากนะครับ พวงเนี้ย แล้วผมซอยออกไม่เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ตอนนี้เริ่มสุกแล้ว ลูกไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าลูกเขาแน่น พวงแน่นมาก ใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับ คือใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหนึ่งกิโลหรือเปล่านะ พวงเนี้ย ผมว่าน่าจะถึงอ่ะ เพราะว่าพวงใหญ่มากนะครับ ลูกแน่นมาก ตอนนี้เริ่มลูกเริ่มเข้าสีแล้วนะครับ ลูกนี่ไม่โตนะครับ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าลูกเขาเบียดกัน ลูกแน่นเกินไปนะครับ เนี่ยครับ <laughs> พวงใหญ่มาก สกาลอตต้า ถ้าพวงไหนยอด เอ่อ ช่อดอกไหนใหญ่ๆโตๆเนี่ย ก็จะเป็นพวงลักษณะนี้เลยนะ พวงใหญ่มากนะครับ สกาลอตต้า อร่อยครับพันธุ์นี้ กรอบหวาน อร่อยครับ ไร้เมล็ดด้วย สายพันธุ์นี้ แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับ สุกนานกว่าจะสุกนี่นานมากนะครับ สายพันธุ์นี้แล้วก็เข้าสียากด้วย นะครับ ข้อเสียนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง Love Kaset Buriram ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ